Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวนะครับกับการตั้งค่าเสียงเรียกเข้าของแอป Messenger ของตัว Facebook นะครับสำหรับคนที่เลือกเพลงไม่ได้นะครับ มันจะมีเหตุผลอย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอัปเดตใหม่นะครับ ถึงแม้ว่าท่านผู้ชมจะมีเพลงอยู่ในเครื่องก็แล้วแต่นะครับ แต่จะไม่สามารถตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าของ Messenger ตัว Facebook ได้นะครับเอาอย่างนี้ผมจะยกตัวอย่างนะครับ อ่าสมมุติว่าผมมีเพลงอยู่แล้วนะครับ อ่าเปิดเพลงมา อ่าเป็นเพลงที่อันนี้เป็นเพลงที่ผมดาวน์โหลดมาใหม่หนึ่งชั่วโมงนะครับ ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ พวกนี้ผมเคยตั้งเข้าไปในแอป Messenger อยู่แล้วนะครับ แต่เพลงนี้เพิ่งดาวน์โหลดมาใหม่นะครับ แล้วเราจะไปตั้งเสียงเรียกเข้า Messenger นะครับ ปรากฏว่าเพลงนี้จะไม่มีนะครับ เหตุผลอะไรถึงไม่มีอ่าเดี๋ยวเราไปดูคนละขั้นตอนกันก่อน อ่าผมจะเอาเพลงนี้นะครับ อ่าทีนี้ ไปที่แอป Messenger นะครับของตัว Facebook นะครับ เข้าไปที่ Facebook นะครับ แล้วเข้ามาที่ Messenger กดมาที่โปรไฟล์ อ่ากด การแจ้งเตือนและเสียงเตือนนะครับ อ่านะครับ เสียงเรียกเข้าตรงนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวขอปิดดีเสียงนิดนึงนะครับ เพลงนี้จะมีในเครื่องอยู่แล้วก็จริงนะครับ แต่สองเพลงนี้ผมทำการตัดมานะครับ มันถึงจะเข้ามาในแอป Messenger นะครับ อ่าตัวนี้จะมีเรียบร้อยอยู่แล้วนะครับ อ่านิดนึง
So love me like you do.
อ่าส่วนตัวนี้ก็เป็นแอป อ่าในเครื่องนะครับ อ่าทีนี้เพลงที่ผมให้ดูเมื่อสักครู่นี้มันยังไม่ขึ้นถูกไหมครับ เป็นเพลงภาษาอังกฤษที่ผมเปิดในอ่ะเปิดดูให้ใหม่ ในเพลงนี้จะไม่ขึ้นในแอป Messenger นะครับ ถึงแม้ท่านจะโหลดเพลงมาแล้วก็ตาม มีเพลงอยู่ในเครื่องแล้วก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่จะเอาเพลงขึ้นไปที่แอป Messenger ได้นะครับ ท่านผู้ชมต้องมาตั้งค่าที่ตัวตั้งค่าของเครื่องก่อนนะครับ อ้าวไปที่การตั้งค่าเลยนะครับ มาที่การตั้งค่านะครับ อ่าแล้วก็เสียงและการสั่นนะครับ โอเค แล้วก็เลื่อนมาเป็นเสียงเรียกเข้านะครับ อ่า เสียงเรียกเข้านะครับ อ่า แล้วก็กำหนดเสียงเรียกเข้านะครับ ด้านบน จะสังเกตได้ว่า นี่เพลงที่เราโหลดมาอยู่ข้างล่างนี่เห็นไหมครับ แต่มันไม่ขึ้นแอป Messenger ของตัว Facebook ให้เราเลือกเปลี่ยนเสียงได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาเลือกที่กำหนดเสียงเรียกเข้าให้อยู่ในเครื่อง อ่าของมือถือก่อนนะครับ ผมก็คลิกตัวนี้เข้าไป อ่า ขอตัดก่อนนะครับ อ่า ไม่ตัดก็ได้นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ เมื่อเราตั้งเพลงนี้เป็นเสียงเรียกเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้เราไปเข้าดูแอป Messenger นะครับ อ่า เพลงนี้จะเข้าไปที่แอป Messenger ทันทีเลย ในวิธีที่ง่ายๆนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่แอป Messenger ดู อ่า เมื่อเราเข้ามาแอป Messenger เสร็จแล้วนะครับ อ่า เราไปดูว่าเพลงจะเข้ามาไหมนะครับ ไปที่การแจ้งเตือนและเสียงเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ในกรณีที่ใครนำเพลงเข้าไปไม่ได้นะครับ ต้องทำวิธีนี้ก่อนนะครับ อ่า บางเครื่อง บางเครื่องอาจจะเข้าไปเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า อ่า อ่า แล้วก็ไปที่เสียงเรียกเข้านะครับ ทีนี้เราเลื่อนหานะครับ ว่าเพลงที่เราตัดมาสักครู่ เพลงตัดที่เราตัดมาสักครู่ มันจะเป็นตัวเลขหลายๆแบบนี้นะครับ เยอะๆแบบนี้นะครับ เลื่อนดู อ่า เห็นไหมครับ นี่เป็นเพลงที่เราตัดมานะครับ ไฟล์และนามสกุลเขาจะเป็นตัวเลขเยอะๆนะครับ อ่า เรากดเข้าไปดูดูซิโอเค ฟังนานไม่ได้นะครับ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเข้าไปที่แอป Messenger เลยนะครับ ก็สามารถตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าได้เลยนะครับ อ่า ไปดูใหม่ อ่า เพลงที่ตัดมาจะเป็นนามสกุลเยอะๆ อย่างนี้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อ่า ไม่รู้จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่านะครับ อ่า แล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับท่านผู้ชม เมื่อเราเราโหลดมาแล้วนะครับ อย่าลืมว่าเพลงอยู่ในเครื่องมีก็จริงนะครับ แต่เราต้องเหมือนว่าบางเครื่องเหมือนว่าจะทำให้มันรู้จักไฟล์เสียงหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวเราหาข้อมูลมาเพิ่มเติมให้ ก่อนอื่นก็เมื่อโหลดเพลงมาแล้วก็เข้าไปที่การตั้งค่านะครับ ที่ผมบอกเมื่อสักครู่นะครับ ไปตั้งค่าเสียงและการสั่นนะครับ เพื่อที่จะ เพื่อที่เรานะครับจะ เปลี่ยน ไฟล์นามสกุลของเขานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเมื่อเราตั้งเป็นเสียงเรียกเข้าแล้วก็นามสกุลเขาจะเปลี่ยนเป็น ไฟล์จะเปลี่ยนไฟล์ไป แล้วก็ไฟล์เพลงนี้จะเข้าไปถึงแอป Messenger ได้นะครับ ใช่ไหมครับ เพราะว่าบางที แอป Messenger อาจจะไม่รู้จักนะครับ เหมือนเราตั้งค่าเสียงเรียกเข้าในตัวเครื่องแล้ว เหมือนมันจะกำหนดค่าอะไรสักอย่างนะครับ ให้ไปที่ ระบบของแอป Messenger ได้นะครับ อันนี้ในกรณีที่ใครนะครับ ไม่สามารถนำเพลงเข้าไปตั้งค่าในแอป Messenger ได้นะครับ ผมให้ทำวิธีนี้เลยนะครับ จะเพลงอะไรก็ได้หมดนะครับท่านผู้ชม คือ มันจะเป็น นามสกุลใหม่นะครับ คือแต่ง อ่าเหมือนแปลงแปลงไฟล์เข้าไปนั่นแหละท่านผู้ชมนะครับ ก็ทำขั้นตอนนี้นะครับ เหมือนเราเข้าไปกำหนดเสียงเรียกเข้าในเครื่องเราก่อนนะครับ อ่าเหมือนเสียงสายเรียกเข้าก่อน แล้วก็ไปกำหนด อ่าแล้วนี้มันจะเด้งเข้าไปที่แอป Messenger ทันทีนะครับ อ่าลองไปทำกันดูนะครับ มีเพลงแล้วก็ไม่สามารถทำได้ทำวิธีนี้เลยได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่ได้ยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามีคลิปต่อให้ถ้า เราจะหาข้อมูลมาให้นะครับ ถ้าไม่ได้นะครับ แต่น่าจะได้นะครับเพราะท่านผู้ชมเพราะว่าเราแปลงนามสกุลไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าโอเคนะครับ ก็เป็นการที่อ่า เปลี่ยนเสียงได้เข้าแอป Messenger ได้ง่ายๆด้วยวิธีนี้นะครับ โอเคนะครับ ท้ายสุดแล้วอย่าลืมกดติดตามให้ด้วย อย่าลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ